สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะช่องแม่กำไร Family นะคะ นี่ก็จะพาเข้าป่า แต่ก่อนเข้าป่าเติมพลังก่อน ของหวาน แตงโมกับมะม่วง
ของว่านของว่าน
ของว่าง ของหวานก่อนเข้าป่า
ของว่าน
กินแบบจุใจไปเลยนะคะ ขายผลไม้ไม่ได้
กินมันได้หาเด็กกินอย่างเดียว
<laughs> ขายไม่ได้กินอย่างเดียวนะคะแม่กำไรเนาะแม่กำไรเนาะ อิ่มไว้ก่อนนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะ นี่ก็จะให้แบกต้นกล้วยไปด้วยท่อนหนึ่ง ระหว่างเดินทาง
หายไม่ได้กินอย่างเดียว
เออ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจนะคะ แม่ๆช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะคะ แม่ๆจะได้มีคะแนนซื้อยาซื้ออาหารนะคะ โห บอกให้แบก แบกไม่ไหวนะคะ แม่กำไรบอกว่าชิมไปเลย <laughs> กินไปจากบ้านเลย ให้แบกแบกไม่ได้นะคะ โอ้โห
เป็นไรกินไม่ได้นะ
ไปอ้วนเข้าป่ากัน กินของหวานตามด้วยน้ำนะคะ ต้นกล้วยก็จะมีน้ำนะคะ กินแทนน้ำได้เนาะต้นกล้วย ไปกันครับ ยังไม่อยากไป ต้นกล้วยอยู่ที่พื้นยังมี ยังไม่อยากไป <laughs> ดู ยังไม่อยากไป กินให้หมดก่อน เอากินให้หมดก่อนเท่านั้น เอา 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 <laughs> ขัดแล้ว ไม่อยากไป ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราตามแม่กำไรไปเลยนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ก้นเด้งไปเลยนะคะ เหมือน เหมือนรีบ เหมือนรีบมาก เหมือนไม่ได้เดินเลย อันนี้เหมือนจะเร่งสปีดไปเลยนะคะ รีบเกิน แม่กำไร ดูก้นเด้งไปแล้ว วันนี้ไม่ได้อาบน้ำมานะคะ วันนี้ เราไม่กำไรมานอนกลางวันแถวป่า โอ้ดูรีบ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเราเดินด้วยนี่ เราเดินไม่ทันเขานะ เขาเดินเร็วมาก เราต้องใช้ตัวช่วยเสริมก็คือขี่รถ มาแล้วค่ะ จอดรถยังไม่เสร็จเลยแม่กำไรติดตูดแล้ว <laughs> เดินเร็วมากนะคะ นี่เข้าป่ากัน คนสวย มุ่งหน้าอย่างเดียว เป้าหมายมีไว้พุ่งชนบ่
อืมในรอบสามปีนะครับ
เออ
เราเอามาปลูกป่า
เออ เออ
<laughs>
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว
ในรอบสามปีนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราขี่รถตามต่อนะคะ ไปกันค่ะ เข้าป่ากัน ก่อนเข้าป่าก็แวะกิน อ่ะ ใบไผ่ก่อนนะคะ แต่ระหว่างเข้าป่านี้เราต้อง อ่าให้ควานลงเนาะ ทำไมเหมือนอึ่งจังเลยมองข้างหลังเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไปก่อนสิคะ อย่าขวางทางค่ะดู การจราจรติดขัดช่วยด้วย
โอ้ย
<laughs> โอ้ยังข้องใจ ยังข้องใจปลาไผ่ ยังข้องใจปลาไผ่อยู่นะคะ
มาเร็วมาเร็ว
มาเด้อ ยังไงก็ต้องแวะนะคะ ตรงนี้ <laughs> กำลังมุดมาเลย จะ หมดจงหมดจะอะไรเขาว่าหลบไป หลบไปต้นไม้รออยู่ เห็นไหมคะ ต้องแวะนะคะ ต้นนี้ ไม่แวะไม่ได้ เฮ้ สุดยอด ตดแตกพร้อมนะคะ อุปกรณ์เราเริ่มไหลลงแล้ว <laughs> โดนด่าไปหนึ่งกลุ่ม <laughs> เพราะว่าต้นนี้ยังไงก็ต้องแวะนะคะต้นนี้ ต้นประจำ อ่ะ ตกแล้วอ่ะ จัดการเลย บอกการเอาโซ่เอาอะไรลงนะคะ เอาถูถูเอาลงแล้ว เออเห็นไหมคะ ผ่อนคลายนะคะ ช้างเข้าป่านะคะ ได้ผ่อนคลาย ได้ถูต้นไม้นะคะ ได้กินต้นไม้สมุนไพรด้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห ฟินไม่ไหว ฟินไม่ไหว สนุกใหญ่เลย ไปไหนก็ไปเลยพ่อควาน ขอถูก่อน ขอถูก่อนค่ะ นู่นนะคะ ถูแล้วก็หาของกินต่อดูมือ มือก็จะดมหาของกิน ไปไปถูไป เขาจะไปแล้วไปแล้ว อ้าว <laughs> ไม่มีอะไรกินมายืนคอหดหน้างอนหน้าบึ้งอยู่นี่ ตายแล้ว ดู หน้าบูดหน้าบึ้งหมดเลย <laughs> อ๋อ เล่นดินอ่ะ เล่นดินกันเล่นดินอ่ะ โอ้โห สนุกสุดเหวี่ยง หลบนะควานศิลป์หลบนะ <laughs> กำลังสนุกเลย นี่ เอายืนบึ้งยืนบึ้ง ควานศิลป์จะเดินมาไหมเนาะเราจะโดนดุไหมเนาะ <laughs> เอาเล่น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 เข้าไปแล้วเล่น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  ตามสบาย ไม่ต้องเป็นห่วงตามสบายเล่นเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เล่นดินก่อนค่ะ ดูการขุดนะ อันนี้ก็ยังข้องใจกับควานศิลป์นะคะ เออ นี่นะคะ ได้ผ่อนคลายแบบเต็มที่ เอ่อ ดมซ้ายดมขวา ดมซ้ายดมขวา มีอะไรกินไหมเนาะ ใช่ไหมอ้วน ไป เราไปกันต่อ ไปทางนู้น ไม่ใช่มาทางนี้ <laughs> เออ ดูดูก็ใจเคยได้กินนะนี่ ไป ไปทางนู้นไป เดินไปทางนู้น ถอย ถอยเร็ว ถอยไป ถอยค่ะคนสวยถอย โอเค โอ๊ย ไม่ทางเงาโทรศัพท์บัดนี้ ไปหมุนไป ถอย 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 มาเด้อ มาเด้อ มานี่มา มา มา อู้ขี้ดินเต็มหัวเลย มา มาเร็ว มา มาเร็วเร็ว มา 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 โหดยัง ยังถูต่อ เฮ้ย ยังเหลือก้นใช่ไหม โอ้ยน้ำเกาะ นี่ก็เดินเซอร์เวย์นะคะ ทั่วป่าแล้ว ดูต้นไม้แล้ว ต้นกินอะไรแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปพาล่ามบ้างนะคะวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาคนสวยเข้าป่า มาเด้อ เข้าไปแล้วนะ ได้ยินเสียงไหมไกลๆ มาเร็ว เราจะเดินตามหลังเขานะ ให้เขาเดินก่อน เพราะว่าพ่อควานจะเรียกข้างหน้านะคะ ไปครับ โห มุดป่าฝ่าดงมาเลย มาอย่างแรง ดู เอาก้นไปไว้ให้ไม้หนีบ ตรงนั้นไม้มันจะ ค่อนข้างที่ว่าร่องร่องแคบนะคะ ไม้ก็จะหนีบก้น ดูดู <laughs> เอา เอาดูทำเอา <laughs> โอ้ย ทำอะไรของเธอ ดู ดู <laughs> โชว์ลีลา มาโชว์ลีลาอยู่ในป่า <laughs> กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ไม่ต้องล่ามหรอก เอาแค่นี้พอ เออ เต็มทางไปเลย ดู โอ้ โอ้ โอ้ย ป่าลาบไปเป็นหน้ากรองไปเลยทางนู้น ไปเลยนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปไปด้วย พากไปด้วย หัวเราะไปด้วยนะคะ เพราะว่ามัน อาจจะดูไม่น่าฟังหรือว่าไม่น่าดูนะคะ แต่มันเป็นความสุขเนาะ เราเลี้ยงเขา เราเห็นเขามาถูต้นไม้มาโชว์ลีลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือความสุขนะคะ หัวเราะ นะคะ ดูเขามีความสุขเราก็มีความสุข แต่ตอนนี้ดูก้นนะคะนี่ โอ้ยมีอะไรอยู่เขียวๆอยู่ข้างหลังตูด
เอ้า
มีอ่า หนอนน้อย
เอาปอกมาให้นะเงินปอกมาให้
มีหนอนน้อยอยู่เกาะอยู่หลังตูดด้วยแม่กำไร <laughs> มีหนอนน้อยเกาะตูด เพราะว่ามุดป่าเนาะหนอนเขาก็จะกินใบไม้อะไรเงี้ยเวลาเรามุดอย่างเงี้ยเขาก็ จะเกาะช้างนะคะ อ่ะยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากให้แม่ๆเนาะรับชมคลิปให้เราด้วยนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องอ่าพังแม่กำไรด้วยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ